เคล็ดลับการนั่งสมาธิให้ได้นานๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาหัสศึกษาพอดแคสต์นะครับ ก็มีหลาย อี พี นะครับที่พี่พูดไปถึงเรื่องของการนั่งสมาธินะครับ ที่พี่ได้มีการเชิญน้องๆเนาะว่าให้เรานั่งสมาธิกันดูบ้างนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะไม่เกี่ยวกับเรื่องของการบาปบุญอะไรทั้งนั้นนะครับ การนั่งสมาธิเนี่ยจะเป็นวิธีที่จะช่วยเพิ่มความจำของเรานะครับทำให้เรามีสมาธิที่ยาวขึ้นสำหรับใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการทำทำอะไรแล้วสมาธิสั้นหรือว่าไม่สามารถจดจ่อกับอะไรได้ยาวๆนะครับ ต้องบอกว่าการนั่งสมาธิเนี่ยมีประโยชน์กับพี่มากในตอนที่พี่สอบเข้านะครับ ช่วงมหาลัยตอนนั้นนะหมายถึงว่าตอนที่พี่อยู่ม หก แล้วก็จะสอบเข้ามหาลัยเนาะมันต้องอ่านหนังสือเนี่ยเยอะมากหลายวิชามากนะครับ การที่นั่งสมาธิเนี่ยพี่ก็ถือว่ามีส่วนช่วยนะครับทำให้เราโฟกัสได้มากขึ้น ความทรงจำเราเหมือนจะดีขึ้นนะครับ อันนี้เอาบอกว่าเป็นความรู้สึกแล้วกันเนาะมันอาจจะไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนที่บอกว่าเออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่ทีนี้พอชวนน้องๆมากขึ้นแล้วน้องอาจจะถามว่าแล้วจะนั่งยังไงให้มันได้นานๆนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอออยากลองนั่งนะพี่แต่ว่ารู้สึกไม่มีสมาธิเลยนะครับ นั่งยังไงก็รู้สึกว่าเออแบบแป๊บๆอะเราก็เลิกแล้วอะไรเงี้ยครับคือมันแบบจิตมันวุ่นวายตลอดเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแชร์เทคนิคแล้วกันนะครับ ในการนั่งสมาธิเนี่ยให้ได้นานๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าตามศาสนาพุทธเนาะแบบสายขั้นสุดเลยเนี่ยเขาจะบอกว่าตอนที่นั่งสมาธิเนี่ยเราอาจจะใช้การกำหนดลมหายใจเนาะเป็นเข้าออกเข้าออกหรือว่าการดูที่ท้องของตัวเองนะครับ เป็นแบบว่าท้องยุบท้องพองท้องยุบท้องพองอะไรเงี้ยหรือถ้าขั้นสุดขั้นสุดนะครับทางสายพุทธนะครับเขาก็จะบอกว่าให้ลองเราให้เราเนี่ยลองนับแบบว่าพุทโธพุทโธนะครับแต่ต้องบอกว่าวิธีการนี้พี่ก็ลองมาแล้วนะครับ แต่ว่าเอ่อสำหรับพี่เองเนี่ยพี่รู้สึกว่าพี่ทำได้ไม่ค่อยนานนะครับ ดังนั้นสิ่งที่พี่ทำได้นะครับ ก็คือวิธีการที่ตอนนั้นน่ะพี่ได้ฟังมาจากทางพี่โน้ตอุดมเนาะพี่โน้ตอุดมที่ทำเดี่ยวไมโครโฟนนะครับ ก็ได้ฟังเขาจากใน YouTube นี่แหละนะครับ เป็นฟังตอนที่สิบปีก่อนอะตอนที่ตอนนั้นอยู่ม หก นะครับเอ่อเขาแชร์เทคนิคอย่างนี้ว่าถ้าเราอยากนั่งสมาธิให้ได้นานๆนะครับ เพราะว่าพี่โน้ตเนี่ยเป็นคนที่นั่งสมาธิ แกบอกว่าเวลาเราไปเวลาแกไปเดี่ยวไมโครโฟนเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยมันโหพูดคนเดียวนะครับสามชั่วโมงเอ่อการจำอ่ะมันต้องแบบใช้ความจำขั้นสุดมาก แกบอกว่าสมาธิเนี่ยมีส่วนช่วยในการเพิ่มความจำให้กับแกนะครับ ว่าเราจะเล่าเรื่องราวอะไรยังไงเนี่ยวิธีการที่พี่โน้ตนะครับนั่งสมาธินะครับ คือแกเวลาที่นั่งสมาธิเนี่ยแกจะหลับตา และระหว่างนั้นนะครับ จะจินตนาการนะครับ เป็นลูกแก้วกลมๆหรือเป็นลูกแก้วใสๆนะครับแล้วให้เราอะครับมอง จ้องมองเหมือนว่ากำลังจ้องมองลูกแก้วนั้นนะครับ มองไปอย่างนั้นนะครับไม่ได้คิดอะไรไม่ต้องเพ่งนะครับแค่จ้องมองนะครับ ต้องบอกว่าวิธีการนี้มันก็คือการ จดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะการทำสมาธิคือการฝึกจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับการที่เราฝึก จ้องเอ่อมองสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นแก้วเปล่าๆแก้วใสๆมันก็ทำให้เราใจสงบนะครับทำให้เรามองเอ่ออย่างใจเย็นนะครับอันนี้ก็พี่ก็ลองทำตามดูแล้วก็ปรากฏว่ามันก็ค่อนข้าง work นะครับมันก็ค่อนข้างดีนะครับจะมองเป็นลูกแก้วหรือเป็นแก้ว ใสๆกลมทรงกลมจ้องมองไม่ต้องเพ่งไม่ต้องซีเรียสมากนะครับถ้าเกิดว่าใครหลุดก็เอาใหม่เริ่มใหม่นะครับจ้องมองนะครับก็อาจจะค่อยๆเริ่มจากสามนาทีไปสิบนาทีหรือใครมากกว่านั้นได้ก็ก็ดีนะครับ อ่ะ นี้จะบอกว่าโหพี่ถ้านั่งแบบว่า เอ่อ มันนั่งแบบว่าเงียบๆบางทีก็แบบประสาทหมายถึงว่าจิตฟุ้งไปได้นะครับแบบว่าเออนั่งเงียบๆมากมันก็ไม่ไหวนะพี่มันฟุ้งอ่ะพี่แนะนำอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่นั่งเงียบๆจัดเกินไปเนี่ยแล้วมันแบบ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยนะครับช่วงแรกพี่ก็เป็นนะพี่แนะนำให้ เอ่อลองเปิดดนตรีคอดูนะครับดนตรีอาจจะเป็นพวก emotional sound อะครับใน YouTube เนี่ยที่เป็นแบบ เอ่อ relax sound อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับมีหมดเลยใน YouTube เนี่ย น้องสามารถเปิดคอไปด้วยแล้วเราก็จ้องมองลูกแก้วใสๆของเราต่อไปนะครับแล้วก็ใช้เสียงนั้นอะคลอเหมือนอยู่เป็นเพื่อนกับเรานะครับหรือใคร ขั้นสุดกว่านั้นนะครับลองฟังพวก เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไรเงี้ยอยู่แต่ว่าอันนี้เขาอาจจะทำให้เราหลุดโฟกัสได้เพราะบางบาง sound เนี่ยมันมีเสียงพูดหรือมันมีเสียงที่เอ่อ เขาเรียกอะไรมารบกวนสมาธิของเราได้นะครับก็ลองเลือกช่อง Channel หรือว่า อะไรที่มันเหมาะกับเราดูนะครับหรือใครนับถือศาสนาพุทธหรือว่า เชื่อทางด้านพุทธก็ฟังพระไปได้นะครับเสียง ท่านก็จะแบบนุ่มๆเพลินๆให้ข้อคิดให้คติสอนใจอะไรอย่างนี้ไปด้วยนะครับแต่ว่าอย่าลืมลูกแก้วของเรานะครับ ถ้าบางคนถามว่าพี่แล้วถ้าไม่นั่งอะครับนอนได้ไหมพี่แนะนำอย่างนี้ว่า ให้นั่งก่อนเอาเป็นนั่งดีกว่านะครับเพราะบางทีนอนเนี่ยมันแบบ เอ่อพี่ก็เคยลองทำนะมันรู้สึกว่ามันทำเป็นสมาธิยากมากแล้วมันแบบ เอ่อ ไม่รู้สิมันไม่เกิดมันไม่ค่อย โฟกัสในการจ้องมองลูกแก้วของเราเนี่ยมันไม่ค่อยที่แบบทำได้ต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับการอยู่ในท่าสมาธิเนี่ย พี่ว่าโอเคแล้วบางคนอาจจะเอามือทับกันอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนเอามือวางที่หัวเข่าอย่างนี้ก็ได้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับเราไม่ได้ ทำเอาเรื่องของอ่าเอาบาปเอาบุญอะไรเนาะมันเป็นการที่ เรา ฝึกนะครับ reset ตัวเองนะครับ ทุกเช้าหรือว่าก่อนนอน reset ตัวเองใหม่นะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นวันใหม่ หรือว่าสรุปเรื่องราวที่เราเจอมาในวันนั้นๆนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองทำนะครับ ก็ ลองทำดูเนาะโดยเฉพาะน้องๆที่ตั้งใจที่อยากจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือว่าสอบเข้าโรงเรียนอื่นนะครับนะครับ ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ ก็เชื่อว่า มันน่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝาก อี พี นี้เนาะเป็นเคล็ดลับในการนั่งสมาธิให้ได้นานๆนะครับ ฝากติดตามสาหัสศึกษาพอดแคสต์นะครับในช่องทางของ YouTube แล้วก็สาหัสศึกษาในช่องทางของ Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ